ตำรวจเกาหลีใต้ยังตรึงกำลังบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาตลอดช่วงเช้าวันนี้ค่ะเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและเปิดเส้นทางการจราจรสถานการณ์ล่าสุดบริเวณดังกล่าวตอนนี้เริ่มสงบแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ปักหลักชุมนุมกันอยู่ เช่นเดียวกับประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่รวมตัวกันชุมนุมตามสถานที่ต่างๆในกรุงโซลเพื่อเรียกร้องให้ยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่เขาประกาศกฎอัยการศึกอย่างกระทันหันเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการใช้กฎหมายดังกล่าวนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่เมื่อช่วงเช้ามืดตามเวลาท้องถิ่นประธานาธิบดีจะ
그렇 지만
แถลงว่า
거듭되 는 탄 핵 과
ได้ยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วตามมติของรัฐสภา
입 법 농 단, 예 산 농단으 로
พร้อมเรียกร้องให้ทางรัฐสภายุติการกระทำที่ทำให้ประเทศต้องหยุดชะงัก รวมถึงขัดขวางร่างงบประมาณของปีหน้าและความพยายามยื่นถอดถอนเขาออกจากตำแหน่ง
상사회로 돌아가는 계기가 될 것이다라고 더불어민주당의 이재명 대표는 말했고요.
ทางฝ่ายค้านออกมาเรียกร้อง ให้เขาลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อรับผิดชอบต่อการตัดสินใจประกาศกฎอัยการศึก
한동훈 대표 역시도 이번 상황에 대해서 어,
ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองตลอดคืนที่ผ่านมา
국 민 여 러분, 안심 하십시오.
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าจะผลักดันกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดี
위 기는 곧 기회입니 다.
หากว่ายุนไม่ยอมลาออกเอง
이 나라 가
เช่นเดียวกับรายงานจากสื่อเกาหลีใต้บางสำนักที่ระบุว่าบรรดาแกนนำพรรครัฐบาลที่เป็นต้นสังกัดของยุนซอกยอนก็เรียกประชุมฉุกเฉินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยเช่นกันเพื่อพิจารณาการขับยุนออกจากการเป็นสมาชิกพรรค
후 퇴, 후퇴 를 거 듭하고 있 지 만
ขณะที่สำนักข่าวยอนหับของเกาหลีใต้รายงานล่าสุดนะคะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนในรัฐบาลเกาหลีใต้ แสดงความประสงค์ที่จะลาออกจากตำแหน่งแล้วค่ะ